สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี ยามดึกนะคะ นุกเอ่อเลิกงานกลับมานะคะ ก็ น้องลักกี้เขาก็เรียกร้องเหลือเกินนะคะ ร้องให้เราแบบพาออกจากกรงนะคะ แล้วเขาก็จะมีอาการแบบ <coughs> ร่าเริง สนุกสนานอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ ดู แข็งแรงดีนะคะ <laughs> ดูสิคะ นุกวิ่งตามเขาไม่ทันเลยนะคะ เขาเดินเขาวิ่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือจะกักบริเวณเขาสักสองอาทิตย์ ดูอาการเขาแล้ว ถ้าเขาไม่เป็นไรก็ไม่ ยังไม่ได้ไปก็ยังจะไม่ไม่ไปตรวจสุขภาพนะคะ ก็ ถึงไปตรวจบางทีหมอก็บอกว่าถ้าน้องไม่ได้เป็นอะไรตรวจตรวจไปตอนนี้ก็ไม่เจออะไรเงี้ยเขาจะได้ไปเจ็บตัวแบบเจาะเลือดเจาะอะไรเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ว่ายาหยอดเห็บหมัดจะซื้อมาหยอดให้นะคะ เพราะว่าตัวที่นุกจะซื้อนี่บอร์ดไลน์นี่มันของแมวเด็กนี่เขาเขาจะแบบ กำจัดไรหู ถ่ายพยาธิภายนอกภายในได้ แล้วก็พวกปรสิตอะไรก็ ก็ กำจัดได้นะคะ ต้องอาจะสั่งมาให้เขานะคะ จะสั่งมาให้เขา ได้หยอดนะคะ คิดว่าน้องจะดีขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ก็นุกก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเมตตาที่สนับสนุนค่าอาหารน้องหมามาด้วยนะคะ แล้วถ้านุกไปซื้อแล้วนุกจะลงให้ชมนะคะ ลงคลิปลงคลิปให้ชมด้วย ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เมตตาน้องนะคะ ขอให้มีกินมีใช้เหลือใช้เหลือเก็บเลยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คือ ยังไงนุกก็ต้องหามาให้น้องกินอยู่ได้นะคะ แมวจรหมาจรนี่มัน เรามีความสงสารพวกเขากันอยู่แล้วนะคะ ยังไงพวกน้องๆเขาก็จะได้กินกันนะคะ ก็วันนี้ก็ เหนื่อยมากเช่นเดิมค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเช่นเดิม แล้วก็รีบเอาคลิป น้องมาให้ชม แล้วก็เดี๋ยวก็จะ อา อาบน้ำพักผ่อนนอนหลับแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ เผื่อเรา ตอนเรารักแมวรักหมาเราต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ เผื่อเราเป็นอะไรไปเนี่ย เด็กๆจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวยังไง นุกก็จะแจ้งอีกทีนะคะ กับเรื่องของลักกี้เนี่ยนะคะ สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ